สบู่ซาเน่ สบู่น้ำนมข้าวเกรดพรีเมียม มันปังมากทุกเวอร์ชั่นเลยจริงๆสำหรับรักแรงพระอภัยมณี งานนี้หนุ่มอ๊อฟ สุรพล ผู้รับบทพระอภัยมณีจะรู้สึกยังไงบ้าง ไปฟังกันค่ะ
แรงรักพระอภัยมณีก็ถือว่าเกินคาดมากด้วยความที่กระแสมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วของนางยักษ์ใช่ไหมครับ ทีนี้ตอนนี้ท่อนของออฟมาเป็นกระแสไวรัลอีกอีกอีกท่อนหนึ่งใน TikTok ก็คือท่อนผีเสื้อสมุทรเจ้าตัวใจอ้ายย้อนแอบแปลงกายร่างมาเป็นคน
อ่า
อยู่กินกันมาตั้งดน แต่สุดจะทนเพราะเจ้าเป็นยักษ์มารก็คือคนเล่นคนเล่นแผ่นเสียงตอนนี้แบบสามสี่หมื่นแล้วครับ
อ๋อบรรยากาศการถ่าย เอ็ม วี เป็นไงลำบากไหมออฟ
เอ่อวันนั้นถือว่าเป็นวันที่ดีพอสมควรด้วยด้วยบรรยากาศฝนตกแล้วก็หยุดไปแล้วก็แดดออกอะไรอย่างเงี้ยมันมันอยู่อย่างเงี้ยก็มันก็เลยทำทำให้บรรยากาศดีนิดนึง
อ่า
แล้วก็สถานที่เทวาลัยที่จังหวัดขอนแก่นถือว่าตอบโจทย์กับเพลงนี้มากๆมันจะมีถ้ำมีนั่นมีนี่หลายอย่างเลยเราก็เลยสามารถเล่นได้หลายหลายที่หลายหลายมุม
inner มากเลยนะใน เอ็ม วี
ใช่ไหมครับ
อ่า ยากไหม
สวมบทเป็นพระอภัยมณีครับ
อ่ายากไหม inner
ไม่ไม่ยากนะครับด้วยความที่เหมือนบุคลิกของพระอภัยมณีพระอภัยมณีมันเหมือนบุคลิกออฟอยู่แล้วด้วยเหมือนแสดงความเป็นตัวตนของตัวเองออกมาเลยก็ว่าได้ครับ
เรียกว่าเกินคาดไหมสำหรับซิงเกิลเนี้ย
เกินคาดมากครับเพราะว่าติดสี่สูงสุดในมาแรงด้วยตอนนี้ติดชาร์ตสิบอันดับลูกเพลงดังเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยด้วยครับก็ขอบคุณมากๆแฟนๆเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยนะครับที่ยังคอยให้การสนับสนุนพวกเราเสมอมานะครับไม่ว่าจะเป็นออกผลงานเพลงอะไรอะไรมาทุกคนก็ยังให้การตอบรับที่ดีเสมอมาครับ
ทำดีทำถึงขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยที่แฟนๆชื่นชอบ และให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เอาเป็นว่าผลิตผลงานคุณภาพออกมาเยอะๆนะ แฟนๆรอ support อยู่ค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย